สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม P.Pattaya นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เป็นมหาวันมหาเทศกาลสงกรานต์นะฮะสวัสดีปีใหม่ไทยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ผมจะให้ชมภาพของขบวน นะฮะ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเก้าพระองค์รอบเมืองพัทยานะครับ ซึ่งจะนำขบวนโดยรถทหารเรือนะครับเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวก็จะมีขบวนยาวเหยียดเลยนะครับ นี่เริ่มต้นออกมาจากวัดช่องลมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะแห่ผ่านไปยัง ชายหาดเมืองพัทยานะฮะให้พุทธศาสนิกชนพุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชานะครับ ตอนนี้ก็ขบวนเริ่มมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นขบวนที่ยาวมากนะครับ คุณผู้ชมครับ นะฮะตอนนี้กำลังตีขบวนมาแล้วนะครับนะฮะ พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเก้าพระองค์รอบเมืองพัทยานะครับ นี่ขบวนที่สามนะครับคุณผู้ชมครับ ที่สี่นะฮะนี่นะฮะ ไปแล้วครับ ยิ่งใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ นะฮะ ยังไงก็ทุกปีนะฮะก็จะมีพิธี ประเพณีอย่างนี้นะครับไงก็เรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวเมืองพัทยากันเยอะๆนะครับ คุณผู้ชมครับ เอ่อ นี่นะครับ นี่นะฮะมาแล้วครับ ขบวนต่างๆนะครับ นี่โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังก็มาร่วมนะครับอันนี้ก็คือปราสาทสัจธรรมครับคุณผู้ชมครับ พระสารีริกธาตุอยู่ข้างบนนี้นะครับ มีประคองนะฮะนี่กองของวิริยะประกันภัยนะครับ คุณผู้ชมครับ นะฮะพระสารีริกธาตุนะครับ ซันบีมโฮเทลครับขบวนที่สิบสี่นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็มีสารีริกธาตุนะฮะพุทธสมาคมบางละมุงนะฮะ ทิฟฟานี่ นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ของเมืองพัทยานะครับผมอ่านตามป้ายเลยนะครับ คุณผู้ชมครับเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะครับขบวนที่สิบแปด ตอนนี้กำลังตั้งขบวนรถกำลังตีวงแล้วนะฮะ Amazing Thailand นะครับเนี่ยพาสารีริกธาตุนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะ ได้รับความร่วมมือจากกองทัพเรือนะฮะ บรรดาทหารเกณฑ์ต่างๆนะครับนั่นคุณผู้ชมครับขบวนยาวมากนะครับ จะให้ดูนะครับว่าแต่ละขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนต่อไปก็นี่นะฮะ แน่มีเล่นกล้องด้วยว่าโอเค เยี่ยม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 อันนี้เป็นเป็นมวยนี่เป็นมวย <laughs> ขบวนอีกยาวนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยดูนะฮะลูกหลานท่านนั่งอันนี้สบายหน่อยครับไม่ต้องอะไรมากมายครับ เอ่อบอกมืออะไรบอกมืออะไรบอกมือหน่อยแหมเว้ยนี่เป็นมวยไหม ครับอันนี้ก็คือครัวนาเกลือฮะ นะฮะ อันนี้คือพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะนะฮะ ท่านผู้ชมดูเลยนะครับทุกๆพระองค์นะฮะตอนนี้ก็ เมื่อกี้ก็หลวงปู่ทวดนี่ก็สมเด็จพระอาจารย์โตนะฮะนี่เรือวิ่งบนบกได้ครับที่เมืองพัทยาครับคุณผู้ชมครับ ทองพันช่างนะฮะเรือขับบนบกเลยฮะ อันนี้วัดบางละมุงนะฮะนี่วัดบางละมุงหลวงปู่คร่ำนะครับหลวงปู่คร่ำนะครับเกจิอาจารย์นะครับ นะครับอันนี้หลวงปู่ผมมองไม่เห็นนะไกลนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เกจิอาจารย์เก้าองค์นะฮะหนึ่งสองสามสี่องค์ที่สี่นี้องค์ที่ห้านะฮะองค์ที่ห้าไปแล้วครับ องค์ที่หกนะฮะ นี่ฮะองค์ที่หกแล้วนะครับ แล้วก็องค์ที่เจ็ดมีหลวงปู่ทิมด้วยถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ได้รับความอำนวยจาก กองทัพเรือนะฮะฐานทัพเรือสัตหีบนะครับตอนนี้ก็ได้นำรถมาร่วมขบวนนะฮะมีสามเณรบวชภาคฤดูร้อนนะครับคุณผู้ชมครับ ในงานสอรฟนะฮะชัดเจนครับ เที่ยงธรรมตลอดกาลความการุณาเป็นมิตรแท้เน้นปรบมือหน่อยเน้นเออเน้นปรบมือหน่อยเน้นปรบมือ เนี่ยองค์นี้ก็จะเป็นแม่ชีนะฮะเนี่ยแม่ชีนะฮะ อันนี้ก็รถโรงเรียนเมืองพัทยานะฮะที่ไว้บริการโรงเรียนนะฮะต่างๆมากมายนะฮะนี่ก็ปรับแอร์เลยฮะ ข้างในก็ บรรดาสวนะฮะผู้สูงวัยครับคุณผู้ชมครับ เมืองพัทยาเก้า นะครับ ข้างในก็ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยฮะ ขบวนจะยาวมากเลยนะฮะน่าจะปิดขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ ขบวนที่สามสิบเก้านะฮะเป็นหลวงพ่อนั่งประพรมน้ำมนต์นะฮะ ยังไงก็ตามไปดูนะฮะในเมืองพัทยานะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เริ่มจากถนนสุขุมวิทวัดช่องลมนะครับคุณผู้ชมครับผม P.Pattaya รายงานจาก จุด เกิดเหตุครับสวัสดีครับ